สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันจันทร์ทุกคนเลยค่ะ ไพ่ยิปซีสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นคำทำนายระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า กันยายนค่ะ สัปดาห์นี้ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องทั่วไปนั้นขึ้นมาเป็นไพ่ห้าดาบค่ะ ห้าดาบ คุณจะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ค่อนข้างวุ่นวายนะคะ เจอปัญหาอุปสรรคบ้างในช่วงนี้ โดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งค่ะ อาจจะเจอจากคนที่มีทิฐิสูงเอาแต่ใจตัวเองนะคะช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้น เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่การเงินดีค่ะ การเงินดีขึ้นนะคะ มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ พอให้ได้มีกำลังใจในการเก็บหอมรอมริบมากขึ้น แล้วก็เริ่มคิดถึงแผนของการออมเงินเพื่ออนาคตที่มั่นคงมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนไพ่การงานคือเก้าเหรียญค่ะ การงานขยันขันแข็งนะคะ ทุ่มเทให้กับงานมาก ทำให้ผลงานออกมาดี แล้วก็งานประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองค่ะ ไพ่สุขภาพเป็นห้าถ้วยนะคะ สุขภาพอาจจะมีอาการปวดหัว ปวดต้นคอนะคะ แต่ว่าอาการก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมาก พักผ่อนให้เพียงพอก็หายได้ค่ะ สำหรับความรักในสัปดาห์นี้ไพ่จักรพรรดินีค่ะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้เสน่ห์แรงค่ะ มีคนเข้ามาจีบมาชอบ เข้ามาคุยนะคะ หลากหลายเลย มีโอกาสพบเจอคนถูกใจค่ะ อาจจะได้คบหาและสานสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานได้เลย สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ความรักถือว่าดีนะคะ มีความสุข ทุกอย่างราบรื่น ถือเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันและกัน คู่ควรกันดีค่ะ